SUV ไซส์ใหญ่ King of Off Road รถดี น่าใช้ Land Cruiser VX100 ปี 2001 สีขาวมุกคันนี้พร้อมใช้ชมกันเลย สวัสดีครับผู้ชมครับ อยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ต้อนรับกรกฎาคม 2564 นะครับ กับรถไซส์ใหญ่เลยนะครับ SUV Big Size มาเลยวันนี้ อยู่กับ Land Cruiser นะครับ VX100 ปี 2000 2001 นะครับ เพราะว่ามันจด ปี 2544 นะครับ ก็คือปี 2001 นั่นเองนะครับ แต่ลายผลิตของรุ่นนี้คือปี 2000 เอาง่ายๆคือ 21 ปีเต็มนะครับ 21 ปีเต็ม ผ่านมาแล้ว 21 ปี รถยังเป็นรถดีน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับ ราคาหลายคนอาจจะทราบไปแล้วนะครับ เพราะว่าคันนี้ตอนมาถึงเรามีการไลฟ์สดก่อนเก็บงานไปแล้วนะครับ ที่เป็นสีขาวมุก white pearl จากโรงงาน ส่วนใหญ่ VX 100เนี่ยเรือ Cygnus เนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอสีขาวนะครับ เราจะเจอสีบรอนซ์สีดำซะส่วนใหญ่ที่เราเคยขายไปนะครับฉะนั้นแล้วคันนี้เคยแจ้งไปไลฟ์สดแล้วนะครับ ราคาถือว่าถูกมากนะครับ ถือว่าถูกมากในขายอยู่ 699,000 บาทนะครับต้องว่าสภาพนี้เก็บงานพร้อมใช้งานเนี่ยปกติเขาขายกันอยู่ประมาณ 700,000 750,000 หรือ 800,000 นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น item แล้วนะครับ ถือว่าเป็น item รถที่ ซื้อเก็บซื้อไปแต่ง หรือว่าซื้อเป็นสมบัติส่วนตัวไปแล้วนะครับสำหรับตัว VX100 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Cygnus นะครับ เป็นชุดแต่ง Cygnus ไม่ว่าจะเป็นโลโก้เป็นล้อแม็กนะครับอะไรต่างๆเนี่ยคือ เอาของ Cygnus มาแต่งนะจริงๆแล้วคือของ Toyota Land Cruiser VX100 4.7 เครื่องยนต์เบนซินนะมาดูสภาพกันหน่อยสำหรับสีขาวมุกสวยๆคันนี้ นะครับเก็บงานมาพร้อมใช้งานนะครับ งานสีก็หลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับ งานสีเราไปเก็บมาให้เรียบร้อย เพราะว่าตอนที่มาตอนที่ไลฟ์ไปรอบก่อนก็จะเป็นนะครับรอยสะเก็ดหินที่เป็นจุดดำๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าหรือตัวฝากระโปรงก็แล้วแต่ฉะนั้นแล้วตอนนี้หายแล้วนะครับนะรักษาหายเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานสภาพสีสวยแจ่มนะครับ นี่ดูห้องเครื่อง big size ของเขาก่อนนะครับ เครื่องยนต์ V8 นะ 4,663 ซีซีนะครับหรือบล็อกเครื่อง 4.7 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2UZ FE นะ235 แรงม้าตัวนี้นะครับ นะ420 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดนะครับที่ 3,600 รอบนะครับ ฉะนั้นแล้วในเรื่องของความแรงก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับ สุดยอดอยู่แล้วนะครับว่าเป็น King Size เป็น Big Size เป็น SUV ขนาดใหญ่นะ King of Off Road นะครับจะเป็น Off Road On Road นี่คือลุยได้หมดนะลุยได้หมด นะครับ นะไอกระปุกตัวนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่กระปุกน้ำมันเบรกนี่ไปเติมทีเดียวเชียวนะครับเป็นระบบ ASC ของเขาคือว่าระบบตุ้มระบบช่วงล่างที่ปรับสูงต่ำเพราะว่าส่วนใหญ่เองเนี่ยคนที่ซื้อ VX 100ค่อนข้างที่จะเสี่ยงดวงอย่างหนึ่งนะครับบางทีไปซื้อบางคันมา ตุ้มมันเสีย SC ใช้ไม่ได้นะครับราคาก็จะหายไปอีกนะครับแต่อันไหนที่เก็บงานนะครับเก็บงานมาพร้อมใช้งานอะไรที่แบบ คือมันไม่เรียบร้อยนะครับทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์เองนะครับก็เครดิตเสียนายนะครับซึ่งขายรถ VX 100เนี่ยไปปีหนึ่งหลายคันจะแล้วไม่เสียนะครับจุดไหนที่มันไม่ดีเราเก็บงานให้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับเรื่องตุ้มก็คือสบายใจนะครับใช้งานได้ สมบูรณ์นะพร้อมใช้งานนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าขับไปแล้วตุ้มเสียกระดงกระด้างอย่างนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือเก็บงานไปแล้ว ผ่านมาต้องบอกว่ารถพวกนี้เองผ่านมา 10-20 ปีเนี่ยสภาพค่อนข้างที่จะสบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่าสมัยก่อนมันแพงนะครับมูลค่าหลายล้านบาทนะครับแล้วแต่ค่าเงินตอนนั้นนะครับ ความเดิมเนี่ยผมไม่ห่วงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าของเดิมเขาใช้รักษาอยู่แล้วนะครับส่วนแผ่นกันความร้อนเองเนี่ยก็มันก็ยุ่ยตามการใช้งานแล้วส่วนใหญ่ไปเจอ ปืนฉีดใช่ไหมปืนแรงดันใช่ไหมปกตินะครับต้องระวังนิดนึงเวลาเขาล้างบางทีเนี่ยบางทีอาจจะยุ่ยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะบางคนที่คาแคร์ที่เขาไม่คุ้นบางทีเห็นมันสกปรกแล้วก็ฉีดไปเลยอย่างเงี้ย นะครับห้องเครื่องสวยเดิมนะครับส่วนใหญ่เองก็ ไปติดแก๊สมานะครับไปติดแก๊สมาเขาก็ถอดออกเพราะว่าสมัยช่วงปี 53 54 เนี่ยนะครับ2010 2011เนี่ยช่วงนั้นน้ำมันประมาณ2ลิตรร้อยแต่ทุกวันนี้เขาถอดออกหมดแล้วแหละนะครับแต่บอกว่าเครื่องบล็อกนี้เองเนี่ยไม่ติดแก๊สสมัยนั้นก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะเป็นเรื่องยากเหมือนกัน นะ ห้องเครื่องนะครับด้านหน้านี่รับประกันสวยความเดิมให้นะครับสีเสือก็เก็บมาให้แล้ว เขาแต่งล้อแต่งโลโก้แต่ส่วนใหญ่ที่เขาจะไม่แต่งเลยก็คือตัวพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยของโตโยต้าอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าแพงถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยถามพี่ผมอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 นะพวงมาลัยของซิกนัทนะของตัวตรงรุ่นเนี่ยนะครับ นะ ล้อนะครับแล้วก็ BF Goodrich ชุดหนึ่งก็ตัวนี้ปี 2019 ใช้งานได้ยาวๆชุดหนึ่งก็หลักๆก็ 4-5 ปีสบายๆนะสำหรับยาง BF เนี่ยใส่เข้าไปในออฟโรดหรือว่ารถ 4x4 ตัวไหนก็หล่อนะครับชุดล้อหนึ่งเนี่ยนะครับในราคาพ่อค้าที่ผมซื้อมาเนี่ย ล้อหนึ่ง 7,500 บาทนะครับ รวมทรงรวมใส่ก็ประมาณ 28,000 ตีไปสัก 30,000 ก็ save ไปสบายๆขับไปหล่อๆอย่างเดียว นะ ภายในก็ เก็บงานมาแล้วนะครับหลายคนที่เห็นในไลฟ์ไปรอบก่อนบอกว่าแผงประตูนะครับเบาะตรงเบาะแตกอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเราได้ทีม support นะครับจากทศวิทย์การเบาะนะครับเก็บงานเรียกว่าซ่อมชิ้นเนาะนะครับไม่ได้คือยังเหลือหนังแท้หนังเดิมอยู่ ฮะ จุดไหนที่มันแตกหรือว่าร่องรอยตามการใช้งานเนี่ยเราก็เก็บมาเรียบร้อยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ายังใช้งานได้ <coughs> สมบูรณ์เหมือนเดิม นะครับปรับเอนได้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยภายในไม่จะเป็นตัว วางแขนเนี่ยตัวฝาเปิดตู้เย็นเนี่ยก็หายแตกแล้วนะครับตู้เย็น cool box นะครับแช่เครื่องดื่มเย็นๆน้ำเย็นๆระหว่างขับเดินทางนะครับภายในที่เป็นลายไม้ที่เป็นรอยต่างๆเนี่ยก็มีการพ่นเก็บงานมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้เกียร์ four อะไรต่างๆก็สมบูรณ์แล้วก็ระบบ ASC นะครับปรับสูงต่ำตัวนี้ก็ นะครับ high low ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ diff ลง diff lock แล้วก็ขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับการเก็บงานก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับก็ร้อยทั้งร้อยก็ตัวเบาะต้องเก็บนะครับพวงมาลัยเองก็หุ้มเก็บมาหุ้มหนังเก็บมาให้ใหม่นะครับหัวกงหัวเกียร์เบรกมือก็ เรียบร้อยแล้ว และที่ปัญหาที่จะเจอที่เคยเจอก็คือเขาเรียกว่าไฟโชว์ตรงหน้าปัดเนาะว่าจะเป็นไฟ ABS ไฟเครื่องไฟนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่รถรุ่นนี้จะได้ซ่อมนะครับหรือว่าไฟกระพริบแบบลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ผมเปิดไฟหรี่สลับกันนะเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนใหญ่ก็จะไปซ่อมเรือนไมล์กัน หรือว่าบางทีเปลี่ยนเรือนไมล์กันนะครับรถกลุ่มนี้เองเนี่ย ไมล์4-5 แสนเป็นเรื่องปกตินะครับเขาถึงไม่รับประกันเลขไมล์กันเพราะว่าบางคันมันการเป็นการสับมาเลยนะครับเจอแน่นอนแหละนะครับไฟโชว์นี่ไฟโชว์หรือไฟกระพริบในโตโยต้าเองเนี่ยโดยเฉพาะรถเก่าๆอย่างเนี้ยต้องเจอแต่คันนี้คือเขาเก็บงานมาแล้ว นะครับเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบ ESC ระบบ cruise อะไรต่างๆก็พร้อมใช้งานสมบูรณ์ นะจุดไหนที่เราพอที่จะเก็บงานอะไรให้ได้เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีหมดระบบเครื่องเกียร์ช่วงลงช่วงล่างก็ในราคา 699,000 บาทก็พร้อมใช้งานนะครับแต่จะไปให้ไปรับประกัน 100% เหมือนกับรถที่ผมขายพวก Fortuner พวกอะไรนะมันอยู่ใน warranty ศูนย์แล้วก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่ารถพวกนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็น off-road king size ที่ซื้อขายกันด้วยเขาเรียกว่า มันต้องชอบด้วยนะครับมันต้องชอบด้วยเพราะหลายคนบอกว่าราคา 699 700,000เนี่ยนะครับไปซื้อ Fortuner ดีๆขับนะครับรถไม่เกิน 5-6 ปีก็ยังได้แต่ต้องว่าตัวนี้เองเนี่ยซื้อเก็บเพราะชอบเพราะว่า feeling การขับนี่อย่าเอามาเทียบเลยนะครับรถญี่ปุ่นที่มาขายในบ้านเรากับรถที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยคือมันคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับฉะนั้นแล้วสเปคในเรื่องของราคาในเรื่องของสภาพในเรื่องของ feel ของการขับด้วยเนี่ยผมว่า VX100 นะครับ Land Cruiser ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับราคา 699,000 บาทที่เฮียมงคลเองเนี่ยพินันทนาการเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานนะครับมันจะเป็นภายนอกภายในนะครับสังเกตว่า สวยแล้วนะครับนะตัววงตัวเบาะเนี่ย นะครับ ดูแบบดูสาดหูสาตานะครับพร้อมใช้งานแล้ว นะครับ จบแล้วไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่สภาพยางเส้นนี้จะเห็นชัดเมื่อกี้มันมืดๆนิดนึงนะครับเนี่ย BF Goodrich ก็ save เงินไปที่ผมบอกไปเส้นหนึ่งก็ 7,500 บาทนะครับ นี่ครับไปหล่อๆอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ V8 นะครับตัวนี้ไม่ติดแก๊สแล้วนะถอดแล้วนะครับนี่เบาะแถว3ยังอยู่ครบที่บอกย้ำเพราะว่าอะไรเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเจอไม่ว่าจะเป็น VX80 VX100 หรือ VX200 ก็แล้วแต่ บางทีถ้าเขาไม่ได้ใช้เขาก็ถอดออกเลยไงถอดออกบางทีมันก็หาย <laughs> อันนี้คือโอเคถือว่ายังอยู่ครบนะครับหน้าหลังยังสวยเดิม แต่อันนี้เป็นฝาเดิมแน่นอนนะครับมีโลโก้โตโยต้าเหมือนกับตัวฝาหน้าเลย ได้สีขาวมุกสวยๆสภาพมาพร้อมใช้งานนะครับพร้อมจบพร้อมขับพร้อมขี่พร้อมโอนนะครับ คันนี้ก็เป็นชื่อของเฮียมงคลแล้วนะครับเป็นชื่อเฮียมงคลฉะนั้นแล้วโอนเข้าเป็นชื่อบุคคลธรรมดาฉะนั้นแล้วซื้อสดก็ราคานี้เลยนะครับไม่ได้บวกภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรนะครับก็นำมา confirm หลังจากที่เก็บงานเรียบร้อยแล้วเพราะว่าไลฟ์สดพูดไปหลายรอบแล้วสำหรับตัวไม่จะเป็น Cygnus ก็แล้วแต่หรือว่า VX100 ก็แล้วแต่วันนี้เองก็นำมา confirm ให้เรียบร้อยนะครับส่วนบางทีการซ่อมบำรุงอะไรเนี่ยอ๋อวันนี้นะครับเฮียมงคลมาพอดีเลยนะครับเห็นมานั่งอยู่ตรงนี้พอดี ก็ถือว่าถือโอกาสจะมาให้ข้อมูลในช่วงท้ายคลิปที่ส.ศักดานำมารีวิวถือว่าราคาต้องเล้าใจนะครับเล้าใจวันนี้ถือว่าเฮียอยู่พอดีนะครับ ก็จะให้เฮียมาพูดถึงในเรื่องของเอาง่ายๆคือ แลกเปลี่ยนดีกว่า ไม่ใช่ให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันเพราะว่า คนที่เขาเก่งๆในวงการอะไรพวกนี้ก็จะมี แต่ว่าเฮียเองก็ใช้มาเยอะนะครับเอาง่ายๆคือเสียตังค์ซ่อมมาก็เยอะพอสมควร การดูแลรักษานะครับเป็นทั้งผู้ซื้อผู้ใช้นะครับผู้ขายด้วยวันนี้ก็เฮียมาให้ความรู้ในช่วงของท้ายคลิป คันนี้พอดีเลยนะครับเหมาะเจาะมากนะครับ สวัสดีครับพี่นายครับขออนุญาตใส่แมสได้อยู่2คนนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> ช่วงนี้เดลต้ากำลังมาแรงนะครับขออนุญาตนิดนึง
ครับ
ก็เมื่อกี้รีวิวไปครับพี่นาย
ครับ
ก็บอกว่าตามที่พี่นายเก็บงานมาก็พร้อมใช้งานแล้ว
ครับ
ก็หลายคนเวลาซื้อนะครับ Cygnus เองแล้วแต่VX100เองแล้วแต่จะเป็นห่วงในเรื่องของการซ่อมบำรุง
ครับ
โดยเฉพาะตัวช่วงล่างเนี่ย AHC อยากให้พี่นายแลกเปลี่ยนความรู้นิดนึง
โอเค ต้องเรียนอย่างนี้กันนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับต้องบอกว่าอย่างSUV อย่าง Land Cruiser นะครับมันจะเป็น VX 80 VX 100นะครับหรือ VX 200นะฮะก็จะเป็นรถที่เรามีจำหน่ายเยอะก็เหมือนที่ศักดาพูดเมื่อกี้ดีนะว่า ซ่อมมาเยอะ
ครับ
ใช้มาเยอะซ่อมมาเยอะก็แก้ปัญหามาเยอะ
ครับ
จนวันนี้ต้องบอกว่าอย่าง AHC ที่เป็นตุ้มนะตุ้มที่เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับข้อดีก็คือเวลาเบรกหน้าไม่ทิ่มนะครับเวลาเข้าโค้งมันไม่เอียงเพราะใช้ไฮดรอลิกในการที่
ครับ
balance รถนะครับก็ ส่วนใหญ่คนก็จะกลัวว่าเวลาซื้อไปแล้ว ตุ้มอันหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 38,500 ตีกลมๆว่า 40,000 นะครับแต่ถ้าเรา ซ่อมแล้วตอนนี้เองเนี่ยนะถ้าท่านใดเพื่อนๆนะครับไม่ได้ซื้อรถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ตามนะครับแต่อยากได้ตุ้มเรามีสต็อกไว้เยอะอยู่
ครับผม
นะครับอยู่ที่กรุงเทพก็ได้อยู่ที่อุบลก็ได้อยู่แถวนี้ก็มาเอาที่อุบลนะฮะลูก 12,500 บาท
อันนี้คือราคาพักขั้วกันราคา
ราคานี้ราคาพ่อค้ากันถ้าในศูนย์ก็ลูกหนึ่งก็เกือบ 40,000
3 เท่าตัว
ก็4 เท่าอ่ะ
4 เท่าตัว
ก็ <laughs> ประมาณ4 เท่านะเพราะฉะนั้นท่านซื้อรถพวกนี้หนึ่งก็คือต้องเป็นรถที่ผมมองว่าใช้แล้วคุ้มค่าดูแลรักษาได้ รถใหม่รุ่นนี้จริงๆโลโก้ Lexus นะครับ Lexus LX
ครับผม
470นะครับแต่ว่าจริงๆคันนี้เป็น Toyota Cygnus
ครับ
นะครับ Cygnus ก็คือตัวเดียวกันนี่แหละสีตาเหมือนกันแต่ว่าโลโก้เป็น
ครับ
Toyota
ครับ
แต่คันนี้เขาเปลี่ยนเป็น โลโก้ Lexus
ครับ
นะครับล้อก็เป็นล้อ Lexus ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับเห็นแล้วครับใช่ครับ
ส่วนพวงมาลัยยังเป็น Toyota อยู่เทคนิคดูง่ายๆว่าเป็น
ใช่ครับ
Toyota หรือเป็น Lexus
ครับ
นะครับแล้วมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างเช่นว่า Lexus ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็น Lexus LX 470เขาจะมี oil cooler ถ้า Toyota จะไม่มี
อยู่ข้างหน้า
oil cooler นะครับระบายความร้อนน้ำมันเกียร์นั่นเองนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับเมื่อกี้ถามว่า AHC ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนนะครับถ้ามันเสียคู่หน้าก็เปลี่ยนคู่หน้า ลูกหนึ่งอยู่ 12,000 สองลูกก็ 24,000น้ำมันแกลลอนหนึ่งก็
อืม
1,250 ถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับ
ครับมันก็ไม่ได้แพงมาก นะครับรถใหม่โตโยต้าเอง4 ล้าน 2ถึง4 ล้าน 7ในตอนนั้นแต่ถ้าเป็น
ครับ
Lexus เองน่ะ4 ล้าน 7 แสน นะครับ
มาราคาเดียวเลย
4,700,000 เพราะฉะนั้นซื้อรถนี้ก็คือต้อง 1 ราคาคุ้มค่า 2 maintenance รักษาได้แต่รถเราก็สบายใจอย่างหนึ่งว่าเราคัดให้แล้วว่า
ครับ
body โครงสร้างตัวถังไม่ชนไม่คว่ำแน่นอน
ครับ
ตุ้มที่เป็นปัญหาที่หลายท่านกลัวนะก็ต้องบอกว่าเราเอง เช็คให้พร้อมใช้แล้วเอาไปนี่สบายใจได้ว่าในราคาที่เหมาะสมตุ้มไม่ต้องเปลี่ยนแน่นอนคันนี้เราขายอยู่
699ครับ
699,000 หลายท่านบางทีตั้งราคาจะตั้งไป 8-9 แสนล้านหนึ่งเพราะว่าบางทีทำใจไม่ไหวไงซื้อมา4 ล้าน 7นะเอ้ยซื้อมา 4 ล้านกว่า
850,000 900,000 ครับ
ขายสักล้านนึงก็ขาดทุนไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับรุ่นนี้นะครับมีตั้งแต่ปี 99 ถึงปี
ครับผม
2004 นะครับถ้าปี ตั้งแต่ 02 มาก็จะเป็น 5 speed เป็น Night View แล้วนะครับคันนี้ปีไหนปี 2000 ใช่ไหม
2,000ครับ
ปี 2000 699 ถือว่าคุ้มค่านะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ยางด้วย
ยาง BF ปี 19 เลย
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูเปิดฝากระโปรงหน่อยสิคันนี้มี
ครับ
ถ้าตามสเปคนะครับ ถ้าตามสเปคก็จะไม่มี oil cooler
ครับ
ใช่จริงๆนะถ้า oil cooler ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับถ้าเป็น Lexus LX 470 ก็จะมีเห็นไหมโลโก้ก็ยังเป็น Toyota อยู่เลย 4,700 cc นะครับ ตัวนี้ 2UZ นะครับหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำพลาสติกจากโรงงานอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนก็จะมีตำหนิตามสภาพนะครับแต่โครงสร้างตัวถังก็เห็นแล้วว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไมล์ก็จะแล้วแต่คันไมล์น้อยน้อยไม่มากนะครับเราไมล์เองบางทีรถพวกนี้มันหลายปีหลายมือแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่สบายใจเวลาซื้อจากเราคือว่าอะไรไม่ดีเราเปลี่ยนให้ซื้อไปไม่ต้องวัดดวงอ่ะซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลย4
ใช่ครับ
ล้านกว่า4 ล้าน 2ถึง4 ล้าน 7ในตอนนั้นณวันนี้เรามาซื้อคันหนึ่งอยู่700,000ผมก็ถือว่าประหยัดไป4 ล้านนะครับ
4 ล้านครับ
หลายท่านที่กลัวก็เหมือนที่ศักดาบอกแหละกลัวซื้อไปแล้วต้องเผื่อค่าซ่อม 4-5 แสนสำหรับอยู่ที่นี่ผมบอกไม่ต้องมาลองขับดูก่อนมา test ดูก่อนนะครับแต่ถ้าจะซ่อมจริงๆก็ยกหูมาหาเรา ล็อกสต็อกอะไรที่กรุงเทพมีที่รังสิตนะฮะสาขารังสิตมีหรือว่ารับที่อุบลก็ได้นะครับตุ้มข้างหน้าเสียเปลี่ยนข้างหน้าตุ้มข้างหลังเสียเปลี่ยนข้างหลังนะครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนหมดทั้งตุ้มหน้าตุ้มหลังเปลี่ยนโช้คก็ต้อง ถ้าเข้าศูนย์ก็ต้องเตรียมงบไปพอสมควรต้องมี 2-3 แสนเหมือนที่ศักดาว่านะครับถ้าสนใจนะครับรถยนต์มือสองนะฮะ SUV อย่างนี้นะฮะโทรหาส.ศักดานะครับให้บริการทุกวันใช่ไหม
ครับเปิดทุกวันอยู่ทุกวันครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวจะเผื่อมีอะไรจะได้ให้ข้อมูลเพิ่ม
ก็พูดง่ายๆคือ จะเป็นลูกค้าที่ซื้อกับเราหรือไม่ก็แล้วแต่เราก็ให้คำแนะนำหรือว่าแนะนำอะไรอะไรได้
ครับ ใช่อยู่กรุงเทพก็สั่งได้หรือว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับที่ติดตาม เราอยู่นะ
ครับ
ลูก 12,000 บาทของใหม่นะหลายไอ้ของใหม่หรือของเก่าไอ้นี่ของเก่าเราไม่พูดถึงเราพูดถึงของใหม่นะครับแล้วก็
<laughs> ราคาตกใจเลย
ส่งให้ได้ถึงบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเองทุกวันนี้มันเป็นโลกของออนไลน์เนาะมันสามารถเช็คให้ข้อมูลสอบถามข้อมูลกันได้นะครับไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนต้องสั่งจากญี่ปุ่นเลยก็ใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนนะครับตอนนี้มันมีของที่เรา
ครับ
เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นายของเราหรือเฮียมงคลนะครับที่รู้จักกันดีในช่อง YouTube ในเรื่องของออฟโรดในเรื่องของการแข่งรถนะครับมา confirm ในเรื่องเขาเรียกว่าการดูแลแบบไม่ต้องแบบว่าไปกังวลมากนะว่าต้องซ่อมแพงนะเห็นราคาก็เห็นไหมตกใจไปเลยนะตุ้มปกติเขาคุยกัน 3-4 หมื่นนะครับทุกวันนี้ 12,500 บาทก็สบายใจไปอีก
ครับ
โล่งเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจ699น่าจะถูกมากๆได้ไม่ได้ได้สีขาวมุกด้วยคันนี้ให้ราคามา
ใช่ ใช่ได้สีขาวหมกรถเดิมนะดูก็ใช้ได้ท่านใดหา
ครับ
SUV อยู่นะ
ครับ
คนที่ไม่เคยใช้จะรู้ว่าเอ๊ะรุ่นนี้ ขับดียังไงนะครับพูดง่ายว่าเครื่อง V8 นะฮะดีไม่ดีมาลองขับจะรู้ว่าสมรรถนะความปลอดภัยนี่หายห่วงเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าหาอยู่นะ699นี่ผมว่าสุดคุ้มจริงๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเรามีอยู่หลายคันเนี่ยมีสีขาว
ครับ
มีสีดำใช่ไหม
สีดำปล่อยวันนี้ปล่อยไปแล้ว
อ๋อสีดำปล่อยไปแล้วแล้วก็สีน้ำตาลอีกคันหนึ่ง
ครับ ครับ สีน้ำตาลมาใหม่ครับ
สีน้ำตาลอีกคันหนึ่งใช่นะครับถ้าดีเซลก็มีหลายคันนะดีเซล
ครับ
นะครับถ้าสนใจนะฮะสักดาเบอร์มือถือเบอร์อะไรฮะ
ครับผมเบอร์ส.ศักดานะติดต่อได้ทุกวันนะครับอยู่ทุกวันเปิดทุกวันนะ 099-759-1779 นะครับเบอร์ตามปกด้านบนแล้วก็ตามลิงก์ด้านล่างนะโทรติดต่อ add ไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวมาได้ครับขอบคุณพี่นายที่มาให้ความรู้แล้วก็เก็บความรู้ท้ายคลิปวันนี้นะครับถือโอกาสดีมากนะเห็นเฮียมาพอดีก็เลยนะครับขออนุญาตมาให้ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียและก็ท่านผู้ชมมากนะครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าเพิ่มเติมนิดนึงนะคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะต้องการแบบไหนยังไงสนใจรุ่นไหนนะสักดานะก็จะได้มีข้อมูลแล้วก็นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ช่องทางของเรานะฮะมีการสื่อสารและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ